จำไว้นะลูกๆ คำขวัญวันเด็กปีนี้ รักชาติไทย ใส่ใจโลก สั้นๆจำง่ายนะจ๊ะ
คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมชายคนหนึ่ง ถึงยอมเดินฝ่าแดดร้อนๆ เบียดเสียดผู้คนในตลาดสำเพ็งจนเหงื่อท่วมตัวขนาดนี้ ไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองเลยครับ ลุงสมชายแกเดินเลือกชุดนักเรียนทีละตัว พลิกดูเนื้อผ้าอย่างดีที่สุด แกเลือกของเล่นชิ้นเล็กๆ ทีละชิ้น ด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เหมือนกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือผลลัพธ์ของความทุ่มเท ท้ายรถที่อัดแน่นไปด้วยขนมเต็มคันรถ
เด็กๆ ลุงเสือของแหลนหายลายเอานะอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ขนมถุงละไม่กี่บาท แต่มันคือความสุขที่แกบรรจงยัดใส่ลงไปจนเต็ม
จงมาลอกคน
เพื่อเตรียมส่งต่อให้เด็กๆในวันเด็กปีนี้ ลุงสมชายสอนให้เรารู้ว่า ฮีโร่ไม่ต้องมีพลังวิเศษ ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แค่มีหัวใจที่รู้จักให้ โลกใบนี้ก็น่าอยู่ขึ้นแล้วครับ สุขสันต์วันเด็กครับทุกคน